ครับคลิปนี้เราก็อยู่ที่บุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับ ก็ทางที่จะไปอำเภอคูเมืองนะ ทางนี้นะห่างอยู่ประมาณยี่สิบโลนะ ทางเส้นนี้จะไปทางบุรีรัมย์นั่นเองนะเพื่อนๆ ก็คันนี้ก็เป็น Toyota Wish นะ ส่วนปีกับราคาเนี่ยผมไม่รู้นะ พอดีเจ้าของเนี่ย พี่แป๊ะชื่อพี่แป๊ะนะครับเขารู้สึกว่าจะไปขนส่งพอดี เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ก่อนเลย ก็เบอร์โทรนะศูนย์แปดสอง สอง เนี่ยตามเนี้ยตามนี้เลยนะ ติดต่อพี่แป๊ะ นี่ใครมองหา Toyota Wish อยู่ก็เป็นรถ ในตำนานอีกหนึ่งรุ่นนะ ซึ่งว่าสวยมากนะคันนี้นะสีขาว ส่วนคันนี้ก็เป็นกระบะใช้งาน ซึ่งเต็นท์เนี้ยไฟหน้านี่ใส ทุกคันเลย สวยสวยนี่โดยรวม แล้วก็ได้ล้อเดิม แล้วก็ยางก็ถือว่ายังโอเคอยู่ยังมีร่องเหลือเยอะอยู่ แล้วก็สีโดยรวมก็ถือว่าผ่านเลยนะ เนี่ยอย่าง Toyota เนี่ยก็ถือว่าผ่านเลย นี่ทะเบียนก็เป็นของกรุงเทพด้วยนะ ประมาณนี้ ก็ส่วนคันนี้ก็เป็นมีพื้นปูกระบะด้วย ตามนี้ ก็เป็น ดี-Max Space Cab นี่ตัวนี้นะ ใครมองหาอยู่ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะ นี่ แล้วก็สมัยนู้นก็มี เอ บี เอส ให้ละ แล้วก็กระจายแรงเบรก อาร์ อี บี ดี ให้สมัยนู้นนะ ถือว่าโอเคนะ เป็นทะเบียนของ อ่าบุรีรัมย์นะ เพื่อนๆเรียบร้อย ก็ มีประมาณเก้าคันนะที่เห็น แล้วก็ส่วนคันนี้ก็เป็น Space Cab เอส แอล เอ็กซ์ เหมือนกันนะ ล้อล้อเดิม แล้วก็ ยางก็ถือว่าสวยนะ ยางโอเค แต่กันคันนี้ไม่มีกันชนท้ายให้นะ ก็ โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคนะ ไม่มีร่องรอยการเจาะรอยอะไรเลย อึ๊บนี่เปิดได้ด้วยนะ นี่แผงประตูข้างในนี่ก็เดิมๆนะเพื่อนๆ อืม โอเค ข้างในก็เป็นสีดำแดงหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าผ่าน อืม นี่ ก็น้ำหนักประตูก็ดีมากนะ ซอกนงซอกในก็ถือว่าเดิมหมด นี่ตัวนี้เห็นนะ นี่ประมาณนี้เลย ส่วนคันนี้ก็เป็น Honda City จากทรงซิ่งมาเลย ก็มีล้อแม็กด้วย ล้อแม็กแล้วก็ยางใหม่ด้วย เป็นสีดำด้วย นี่ใครมองหารถเก๋ง ใช้งานอยู่นะ ล้อสวยด้วย อืม ล้อสวย ล้อสวย ภายในก็ถือว่าโอเคนะ นี่ภายใน ภายในเป็นสีดำนะเพื่อนๆ แล้วก็หุ้มเบาะเป็นสี ดำหมดเลย สวยสวย นี่ ภายในสวยนะ โอเค ผ่านเลย แล้วก็ สีสันโดยรวมนี่ สำหรับสายซิ่งเลย ชอบเลย เพราะมีท่อด้วยนะ ท่อแต่งให้ในใบหนึ่ง ไม่แน่ใจว่ามีสปริงโหลดหรือเปล่านะ แต่ทรงมันสวยนะคันนี้ เออ ไปดูเกียร์หน่อยดีกว่า นี่ฝั่งนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนๆถือว่าโอเคนะส่วนนี้ก็เป็นรถกระบะ ก็เป็นยกสูงก็โฉมไฟข้าวหลามตัดนะทะเบียนสุรินทร์ ได้ล้อแม็กเป็น ที อี สามเจ็ด นี่ตัวนี้นะ สวยนะ ส่วนอันนี้ก็โฉมไฟข้าวหลามตัดเหมือนกันนะตัวนี้ เป็นสีบอลเงินนะ แล้วก็จอดในร่มนะตรงนี้จอดในร่มแล้วก็อาจจะมีเสียงนกนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรส่วนอันนี้ก็เป็นเจ้าตลาดอีกหนึ่งแบรนด์นะเป็นแม็กห้ารูร้อยแม็กเดิมนะ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี เรียบร้อยมีเทอร์โบนะแต่ยังไม่ใช่ วี เอ็น Turbo ก็เป็นโฉม เปิดแคปได้ตัวนี้นะ ไม่แน่ใจผมดูให้เดี๋ยว นี่ แผงประตูเดิมมากนะ อ่ะทีนี้นี่เปิดแคปได้นะ เป็น smart cab เรียบร้อย อ่ามีแอร์แบ็กให้สองใบเลย น่าจะเครื่อง สามพัน นะ ถ้าจำไม่ผิดไปดูหน่อยเดี๋ยว อ่ะเกียร์ตัว G นะเกียร์ตัว G เครื่อง สามพัน นะ ก็จะมีแอร์แบ็กให้สองใบก็ถือว่าโอเคนะ ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆใครซื้อไปเนี่ยก็ แนะนำนะรถมือสองเนี่ยถ้ายางไม่ใหม่จริงอะแนะนำให้เปลี่ยนนะอืม เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะเพื่อนๆแล้วก็คันนี้ ก็เป็นเกียร์ตัว E แล้วก็ได้กันชนท้ายเนี่ยหายไปนะถ้าขอพี่เขาเนี่ยเขาคงใส่ให้ได้นะพี่แปะนะ แล้วก็นี้ก็เป็นล้อแม็ก ล้อแม็กห้ารูร้อยเหมือนเดิม อ่าตัวนี้น่าจะเปิดแคปไม่ได้นะเพราะว่าเป็นโฉมเก่าแต่ภายในเนี่ย เอ่อมันก็เพียงพอในการใช้งานอ่ะ อืม เพียงพอมากๆเลยในการแบบใช้งานเบื้องต้นนะประมาณนี้นะ นี่ผ่านเลยหน้าตรงหน้าตาส่วนคันนี้สวยมากคันนี้ใหม่มากเป็นสีฟ้าบุรีรัมย์ คันนี้คร่าวๆเท่าไหร่อ่ะครับ สวยอ่ะ ได้ล้อแม็กเดิม
ถามนิดนึง อันนี้พอทำไปแล้วเรายังไงนี่
แล้วก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายอยู่คันนี้ก็สวยก็คร่าวๆมีประมาณนี้เนาะโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ